เย็นๆวันหยุดครับเพื่อนๆมาชมบอน กระดาษยักษ์กัน <coughs> ใบใหญ่ไม่ใหญ่เพื่อนๆดูเอา ชมเลยนะครับ ดูลำต้นนะครับ ชัดๆดูกันชัดๆนี่ ใหญ่ไม่ใหญ่ชมกันเลยครับใหญ่ไม่ใหญ่ของเรามีแต่ต้นใหญ่ๆ ดูใบชัดๆครับดูใบชัดๆ สวยงามมากนะครับ ดูนะครับ นี่ใหญ่ไม่ใหญ่เพื่อนเพื่อนชมดู ไซส์ big big เลยนะครับ ไซส์ big big เลย สนใจนะครับชอบเหมือนกันรักเหมือนกัน มาพูดโทรมาพูดมาคุยครับศูนย์ หก สอง สี่ สี่ หก หนึ่ง เก้า สาม สอง สวนร้อยวายินดีต้อนรับนะครับ